เจ้าหน้าที่ตำรวจแหลมสิงห์นะครับไปทลายปาร์ตี้วันเกิดในรีสอร์ทส่วนตัวช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมาครับแล้วก็จับกลุ่มหนุ่มสาวในงานได้กว่า 40 คนด้วยกัน ที่สถานีตำรวจภูธรแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีครับเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการตำรวจภูธรจันทบุรีร่วมกับสายข่าวในพื้นที่มีการวางแผนแล้วก็ปฏิบัติการเข้าทลายแก๊งปาร์ตี้วันเกิดซึ่งอยู่ภายในรีสอร์ทแห่งหนึ่งครับตำบลบางกระชัยอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี เมื่อคืนที่ผ่านมา แล้วก็สามารถรวบผู้ต้องหาได้เนี่ย43 คนครับเบื้องต้นพบ 37 คนเนี่ยตรวจพบสารเสพติดด้วยครับเป็นชาย 27 คนแล้วก็หญิงอีก 10 คนนอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของผู้ประกอบการรีสอร์ท เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาด้วย
ส่วนทางด้านพันตำรวจเอกพัศพงศ์มีอนันต์นะคะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแหลมสิงห์ก็เปิดเผยถึงขั้นตอนของการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งหมดนะคะเป็นไปอย่างละเอียดแล้วก็รอบคอบเพื่อที่จะแยกข้อหาต่างกรรมต่างวาระกันเป็นรายบุคคลแต่ข้อหาหลักๆก็คือการรวมตัวฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของอำเภอแหลมสิงห์ที่เข้มงวดเรื่องของการรวมกลุ่มสังสรรค์ นอกจากนี้ค่ะก็พบว่ามีบางรายนะคะมารับสารภาพว่าเดินทางมาร่วมงานวันเกิดที่รีสอร์ทแห่งนี้จริงแล้วก็มีผู้ต้องหาบางคนค่ะที่อยู่ในงานปาร์ตี้มีการโทรสั่งยาเสพติดมาเสพจริงอันนี้คือคำที่เขาบอกมาเจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการตรวจสอบหาสารเสพติดทุกคนนะคะเพื่อที่จะให้ความเป็นธรรมในการตั้งข้อกล่าวหา
ครับ แสดงว่ามีการยอมรับกันนะครับ
ค่ะ
ผู้ต้องหาถือว่ามากนะครับทางสภ.แหลมสิงห์ก็ได้มีการประสานขอความร่วมมือเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยมาร่วมทำสำนวนคดีครับเพื่อให้เกิดความรวดเร็วในการสรุปสำนวนแล้วก็เปิดให้มีการประกันตัวเนื่องจากว่าผู้ต้องหาหลายคนครับที่ถูกคุมขังอยู่ในห้องขังเนี่ยซึ่งก็เป็นไปด้วยความแออัดทางเจ้าหน้าที่สภ.แหลมสิงห์ก็มีการประสานเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลแหลมสิงห์และสาธารณสุขอำเภอแหลมสิงห์เพื่อเข้ามาทำการตรวจ ATK กับผู้ต้องหานะครับเป็นรายคนเพื่อที่จะคัดกรองกลุ่มเสี่ยงนอกจากนี้ตลอดทั้งวัน ญาติพี่น้องของผู้ต้องหาก็เดินทางมาเพื่อประกันตัวแล้วก็มีบางกลุ่มมาให้กำลังใจผู้ต้องหานะครับโดยบางส่วนก็ยอมรับว่าเป็นคนในพื้นที่แล้วก็เดินทางเพียงแค่มาร่วมงานวันเกิดที่จากการสืบสวนสอบสวนผู้ต้องหาบางคนก็ให้การรับสารภาพครับว่าเดินทางมาร่วมงานวันเกิดในรีสอร์ทแห่งนี้บางรายก็ มีผู้ต้องหา บางคนเนี่ยโทรสั่งยาเสพติดเข้ามาเพื่อเสพภายในงานด้วยนะครับการสืบสวนสอบสวนก็ต้องแยกเป็นรายบุคคลต่างกรรมต่างวาระกันนะครับแต่ที่มีความผิดชัดเจนในเบื้องต้นก็คือการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินในการรวมตัวกันสังสรรค์แล้วก็มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในส่วนของรีสอร์ท ที่เกิดเหตุนะครับจากการตรวจ ก็สืบทราบพบประวัติว่าเคยถูกดำเนินคดีในการจัดงานปาร์ตี้ยาเสพติดมาแล้วเมื่อช่วงปลายปี
อืม
2562 ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครั้งนั้นเนี่ยผู้ต้องหามีถึง 76 คน ครั้งนี้ก็ถือเป็นการถูกดำเนินคดีครั้งที่ 2 นะครับทางด้านผู้กำกับการ ขออภัยครับทางด้านผู้รองผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีร้อยตำรวจเอกฤทธิ์นามสว่างรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีครับก็เดินทางมาร่วมสังเกตการณ์ในการสืบสวนครั้งนี้ ก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับแล้วก็จะกำชับเจ้าที่ด้วยเพราะเป็นเจ้าที่ภายในพื้นที่นะครับให้มีการตรวจสอบอย่างเข้มงวดในเรื่องของการรวมกลุ่มเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ไปด้วยในขณะที่มีการสอบสวนนะครับเนื่องจากผู้ต้องหามีจำนวนมากครับ
ต้องรอเขาตรวจ ATK ก่อน นะ แล้วมันก็ไม่ใช่หน้าที่ผมที่ต้องให้สัมภาษณ์เป็นเรื่องของผู้บังคับบัญชา
แล้วมองว่าการเราเอามารวมตรงนี้ค่ะมันมีวิธีที่จะระบายหรือว่ายังไงก็ต้องอยู่ในกระบวนการอัดไว้ก่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มันก็
เก็บไว้ก่อน
ต้องอย่างนี้มันก็ต้องอย่างนี้ครับจะเอาไปที่ไหนแล้วว่าทุกคนเป็นผู้ต้องหาหมด ใช่ไหมจะไปไว้ที่อื่นก็ไม่ได้
แล้วจะมีเอาผู้ตำรวจจากโรงพักอื่นๆมาช่วยสอบให้มันเร็วขึ้น
ก็ตอนนี้เนี่ย ร้อยเวรสอบสวนจากโรงพักอื่นมาช่วยแล้ว รอแล้วที่รอบันทึกจับกุมจากเจ้าที่กำลังทำบันทึกจับกุมอยู่เพราะว่าเราจะรู้ว่าแต่ละคนข้อหามันอะไรยังไงมันแตกต่างกันบางคนข้อหาเดียวบางคนสองข้อหา
หนูไม่ควรที่จะเขียนว่าเขาเป็นข้อหามั่วยาใช่ไหมคะ
ไม่ยังไงก็คือเริ่มเนี่ยเขามาจาก จัดงานวันเกิดกันแล้วบางคน ก็มีการโทรสั่งยาอะไรอย่างเงี้ยคือตรงนี้มันคือผมไม่รู้รายละเอียดข้อเท็จจริงแต่ว่ารู้แต่ว่า มีการ บางส่วนก็เสพบางส่วนก็ไม่เสพฮะบางคนก็เป็นเรื่องผิดของพรกตามกพรก ควบคุมโรคติดต่อไป
เจ้าของบ้านผู้ประกอบการ รูฮาน่านี่จะโดนเยอะไหมคะถ้าเกิด
ตอนนี้ยังตอบอะไรไม่ได้
ค่ะ
ต้องสอบปากคำพยานก่อน